อ่าสวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะมารีวิวเจ้าไดโนเสาร์กันนี่โอเคอันนี้เราแกะตัวแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกล่องของเจ้าตัวแรกเลยนะครับ นี่นะครับคือกล่องของเจ้าตัวแรกเป็นแบบนี้นะครับราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนี่เห็นไหมโอ้ไดโนเสาร์ เอ้ยมันเหมือนมันเป็นมันมันเป็นมังกรด้วยนะเนี่ยมันไม่รู้ว่าไดโนเสาร์หรือมังกรก็ไม่รู้นะ อ่านี่แล้วตัวนี้นะครับมันมีไข่ด้วยเห็นไหมให้ไข่มาสามใบนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ใส่ถ่านตรงนี้นะครับสาม สามก้อนแบบนี้ นี่ ปึ๊บแล้วก็ปิดฝามานี่เปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ โอ้ เท่ไหมล่ะ มีไฟที่ปากด้วยโอ้อ่าดูดู ดูเขาเดินนะครับอ่านี้ นี่ออกไข่ได้ด้วยนะครับเราใส่ไข่ไป
ใส่ตรงไหนอ่ะ
นี่ใส่ตรงนี้ นี่เราก็ปิดฝาอ่ะดูครับจะวิ่งออกไข่
โอ้โห
นี่ออกไข่มาแล้วครับ นะครับมันก็จะปิด อืม นะ
ออกช้าจังเลย
น้อง มาแล้วมาแล้วอีกใบหนึ่ง
เออ
เอออ่าโอเคเรามาดูตัวถัดไปเลยดีกว่า มา
ป๊าป๊ามันไปโน่น
อ่าเก็บมาให้หน่อยครับ
โอ้โหข้างหลังเป็นสีทองนะ
นี่อันนี้ตัวใหญ่ครับทีเล็ก นะ
ไอ้ตัวใหญ่มาก
อ่า
เฮ้ย เอา เอาไดโนเสาร์ตัวใหญ่ไปใกล้ไหม
ได้เดี๋ยว นี่ทีเล็กดู
อุ้ย ดูสีตาดิอู้ตัวนี้เหมือนแรงเลยนะ
โอ้ย แรงด้วยโอเคอ่ะชิต้าดู
ตัวนี้ก็ออกไข่ได้หรือเปล่า
อืม อ่ะชิชิต้าไปไปไปรอฝั่งโน้น ตัวนี้ก็ออกไข่ได้ครับนี่นี่มีมีไข่ให้มาสี่สี่ใบนี่ นะ ไหนลองใส่ไข่ซิ นี่ตรงนี้ใส่ไข่ตรงตรงนี้นะครับ นะ
อ๋อตัวนี้ใส่ด้านข้างๆนะ
ฟ้าไข่
เอาไป
ไอ้สาวกินไข่
อืมสวยมากเลย
อุ้ย
เฮ้ยออกไข่แล้วเห็นไหม นี่ครับพร้อม
เอา ใส่ไข่ตรงไหนอ่ะ
อ่าโอเคนะครับสำหรับวันนี้เราก็ขอลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับโอเคอ่ะ บายบายอ่าโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากเพื่อนกดติดตามด้วยนะครับนะซีต้าขยับไหนลูก อ่ะขยับไปทางโน้นครับเออ โอ้โหสุดยอดไปเลย
มีอะไรอีกฮะ